สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินติดถนนลาดยางสองด้าน ทางเข้าหมู่บ้าน เหมาะสำหรับสร้างบ้านสวน สร้างรีสอร์ท สร้างโกดัง เปิดกิจการค้าขายปลูกป่าหรือเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับ บนเนื้อที่โฉนด สี่ไร่ สามงาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา ที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลช้างทอง อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นมุมสูงโดยรอบประกอบการตัดสินใจในการดูที่ดินแปลงนี้นะครับว่าเหมาะสำหรับท่านหรือไม่อย่างไร ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ สี่ไร่ สามงาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวา อยู่ติดกับถนนลาดยางทั้งสองด้าน แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางด้านทิศใต้และทิศตะวันออก หน้ากว้างติดถนนลาดยางทางด้านทิศใต้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร และติดถนนลาดยางทางด้านทิศตะวันออก สามสิบห้า เมตรครับ ในส่วนของถนนลาดยางทั้งสองด้านจะเป็นถนนลาดยางเข้าหมู่บ้าน ถนนกว้าง หก เมตร ที่ดินบริเวณนี้จะเป็นที่สูง น้ำไม่เคยท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เมตร แปลงที่ดินจะล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นในส่วนของบริเวณทั้งหมดของแปลงที่ดินผืนนี้ เนื้อที่ สี่ไร่ สามงาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวาครับ ที่ดินของเราก็จะเหมาะสำหรับมาสร้างเป็นบ้านสวน สร้างรีสอร์ท สร้างโกดัง เปิดกิจการค้าขาย ปลูกป่า หรือเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับ อยู่ห่างจากถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองหก ถนนเพชรมาตุคลา เข้ามาประมาณแปดร้อยเมตรเท่านั้นเองครับ จะอยู่ห่างจากโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอโรงเรียนท่าช้างราชบำรุงประมาณสามกิโลเมตร อยู่ห่างจากโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ สถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติและอบต.ช้างทองประมาณห้ากิโลเมตร และนี่ก็จะเป็นในส่วนของถนนสี่เลนนะครับถนนเพชรมาตุคลา ที่ตรงนี้การเดินทางสะดวกสบายอย่างแน่นอนครับ น้ำไฟพร้อมมีเพื่อนบ้าน ห่างจากตลาดสดเทศบาลท่าช้างและที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติประมาณเจ็ดกิโลเมตร ห่างจากโลตัสหัวทะเลและโฮมโปรหัวทะเล ยี่สิบสาม กิโลเมตร ห่างจากแมคโคร และดูโฮมนครราชสีมา ยี่สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากตัวเมือง โคราช ยี่สิบห้า กิโลเมตรและห่างจากกรุงเทพมหานคร สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้เจ้าของต้องการขายยกแปลงในราคา สองล้านแปดแสนบาท ราคาสามารถต่อรองได้นะครับค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์คนละครึ่ง เพื่อท่านผู้ชมเกิดความมั่นใจยิ่งขึ้น กระผมจะได้ให้คุณภาคินพาชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินเชิญครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ดินกันนะครับ นี่นะครับคือถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับจะเป็นถนนลาดยางเข้าหมู่บ้านนะครับ เป็นถนนลาดยางทางหลวงจังหวัดนะครับ แปลงที่ดินของเรานะครับจะอยู่บริเวณ ติดกับ บ้านเรือนของเพื่อนบ้านนะครับจะมีร้านค้าอยู่บริเวณหัวมุมนะครับ แปลงนี้มีหน้ากว้างติดถนนลาดยางทั้งสองด้านนะครับด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศใต้ มีหน้ากว้างติดถนนลาดยางทางด้านทิศใต้นะครับ ยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับก็จะอยู่ติดกับถนนลาดยาง ยาวสามสิบห้าเมตรนะครับ จุดสิ้นสุดแนวเขตที่ดินของเราจะอยู่บริเวณแนวเสาไฟฟ้านะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงมีเนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่สามงานยี่สิบเอ็ดตารางวานะครับ ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ห่างจากถนนสี่เลนนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองหก เส้นราชสีมาอุบลนะครับห่างจากนี้ไปประมาณแปดร้อยเมตรนะครับ จะมีบ้านเรือนของเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมแนว เขตที่ดินทางด้านในนะครับ ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีประตูทางเข้าบริเวณนี้นะครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับจะเป็นทางแยกนะครับบริเวณนี้จะเป็นทางแยกนะครับ ไปยังบ้านกรูดนะครับ เชื่อมไปยัง ถนนสี่เลนนะครับหมายเลขสองสองหก ห่างจากตลาดสดท่าช้างนะครับ เทศบาลตำบลท่าช้างที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติห้ากิโลเมตรนะครับ สนามบินโคราชนะครับอยู่ห่างจากนี้ไปสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ นี่นะครับคือพื้นที่ภายในบริเวณแปลงที่ดินนะครับ เจ้าของที่ดินได้ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้าจะเป็นรั้วคอนกรีตนะครับด้านข้างและด้านท้ายจะเป็นรั้วลวดหนาม ด้านนี้จะเป็นบ้านเรือนของเพื่อนบ้านนะครับล้อมรั้วไว้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ด้านนู้นนะครับจะเป็นถนนลาดยางทางด้านทิศตะวันออกนะครับ แปลงที่ดินของเราจะอยู่ติดถนนลาดยางทางด้านทิศตะวันออก ยาวสามสิบห้าเมตร พื้นที่บริเวณนี้เป็นที่สูงนะครับน้ำไม่เคยท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเมตรนะครับ ถนนลาดยางด้านหน้านะครับบริเวณนี้นะครับ ที่เราเดินเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับบ้านหนองกลาด อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลช้างทองอำเภอเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมานะครับ บริเวณนี้จะมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นอยู่หลายต้นนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันตกนะครับ แนวเขตที่ดินของเราจะอยู่ ติดกับรั้วลวดหนามนะครับเป็นรั้วลวดหนามที่เจ้าของที่ดินแปลงนี้นะครับได้ทำ ล้อมรอบแนวเขตที่ดินไว้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับคือต้นไม้ใหญ่นะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้าแปลงที่ดินของเรา ห่างจากตัวเมืองโคราชมายี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาเดินทางเข้าตัวเมืองประมาณ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันออกนะครับ อยู่ติดกับถนนลาดยางบริเวณเสาไฟฟ้านู่นเลยนะครับ ทางเข้าไปยังบ้านกรูดนะครับ เจ้าของที่ดินได้ซื้อที่ดินแปลงนี้เก็บไว้นานแล้วนะครับเกินกว่าห้าปีแล้วนะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินตั้งราคาขายยกแปลงไว้ที่สองล้านแปดแสนบาทนะครับ เนื้อที่เกือบห้าไร่ แนวเขตที่ดินทางด้านท้ายแปลงทางด้านทิศเหนือนะครับจะอยู่บริเวณ เสาลวดหนามบริเวณนี้นะครับ ด้านนี้จะมีต้นตาลขึ้นนะครับเป็นต้นตาล ที่ยังไม่โตนะครับ นี่นะครับจะอยู่ในที่ดินของเราทั้งหมดเลยนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นหลายต้นนะครับ สามารถมาสร้างบ้านสวนได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องน้ำท่วม ไฟฟ้าประปามีพร้อมนะครับบริเวณนี้เจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้นะครับเป็นน้ำจืดน้ำไม่แห้งนะครับ ดินก็จะมีลักษณะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ เหมาะสำหรับทำการเกษตร พื้นที่บริเวณทางด้านทิศตะวันออกบริเวณนี้นะครับก็จะมีสระน้ำลูกเล็กๆหนึ่งลูกนะครับ เนื้อที่ประมาณร้อยตารางวา สระไม่ลึกนะครับ ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ เป็นสระน้ำลูกเล็กๆนะครับสามารถมาขุดลอกใหม่ได้นะครับ หรือจะมาถมดินก็ได้นะครับบริเวณนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นถนนลาดยางนะครับ ถัดจากพุ่มไม้ไปจะเป็นถนนลาดยาง อยู่ติดกับเสาไฟฟ้านะครับ หน้าแปลงที่ดินของเราบริเวณนี้จะมีหน้ากว้างอยู่ที่สามสิบห้าเมตรนะครับ ด้านหน้านะครับทางเข้านะครับจะมีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครสองร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชมายี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับ ห่างจากโลตัสสาขาหัวทะเลนะครับยี่สิบสามกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ เข้าออกสะดวกนะครับเข้าออกได้หลายช่องทางนะครับ จุดเริ่มต้นแนวเขตที่ดินของเรานะครับตามที่ผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะอยู่บริเวณติดกับบ้านเรือนของเพื่อนบ้านนะครับ มีรั้วกำแพงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ